เครื่องพ่นปูนฉาบแบรนด์ RUBYSHOP สะดวกใช้ได้ทุกหน้างาน เพราะใช้ไฟบ้านเพียง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่ปัญหาที่พบเจอเมื่อเครื่องเกิดมีปัญหา อะไหล่เสียหาย แบรนด์โดยทั่วไปหาอะไหล่ยาก รอซ่อมนาน หรือไม่มีอะไหล่ แต่ทางร้าน RUBYSHOP เรามีอะไหล่พร้อมให้ทุกชิ้นส่วน ปัญหาที่พบบ่อย ลูกยางสั้น หมดเร็ว ต้องเปลี่ยนบ่อย ร้าน RUBYSHOP เรามีการพัฒนาต่อ เลือกใช้เป็นลูกยางแบบยาว สเปคเยอรมัน แกนแน่นฟิต ใช้งานได้ยาวนาน ร้าน RUBYSHOP ขอแนะนำเครื่องพ่นปูนฉาบขนาด สามสิบ ลิตร รุ่น RB-MT เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ลูกค้าต่างซื้อไปแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดีจริง เครื่องรุ่นนี้เน้นคุณภาพไม่แข่งขันกันที่ของแถมหรือราคา ใช้งานง่ายพ่นได้เร็ว จบงานได้ไว ลุยงานหนักได้ตลอดทั้งวัน กำลังมอเตอร์ สี่พัน วัตต์ หรือเทียบเท่า ห้าจุดห้า แรง มาพร้อมปั๊มลมขนาด สองพันสองร้อย วัตต์ เทียบเท่า สาม แรง ให้แรงดันสูงสุด สามพัน พี เอส ไอ เฉลี่ยการพ่นที่ สอง นาทีต่อปูน หนึ่ง ถุง สามารถผสมปูนเทใส่ได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องพักเครื่อง รองรับการทำงานได้สูงสุด หกร้อยถึงแปดร้อย ตารางเมตรต่อวัน ง่ายและรวดเร็วขนาดนี้จะมัวรอช้าอยู่ทำไม ราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียง แปดหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ครบเซ็ตพร้อมใช้งาน มาพร้อมปืนพ่นปูน สายพ่นปูนและสายปั๊มลมยาว สิบ เมตร และลูกยางมาตรฐานเยอรมันอีกหนึ่งลูก ทางร้านมีอะไหล่รองรับทุกชิ้นส่วน การันตีสินค้าตรงปกใช้งานได้จริง สอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด เก้า หก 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 เจ็ด แปด ศูนย์ สอง หรือ ไลน์ Official แอท รูบี้ช็อป หนึ่งหกแปด